สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับวันพุธที่ 27 กรกฎาคมนะครับพบกับแอดมินแทนได้กับแนวทางหวยมาเลย์นะครับทุกวันพุธ เสาร์อาทิตย์นะครับผมกับช่องแทนตัวเทอมแทงหวยลาวไทยหรือว่าแทนซักซิดรวมหวยนะครับ เมื่อวานมีมาเลย์วันอังคารด้วยนะครับอังคารนี้คือมาเลย์พิเศษเนาะที่มันออกมานะครับผมแต่ถ้าไม่ได้วางไว้เราก็ไม่รู้ด้วยล่วงหน้าว่ามันออกนะครับผมก็เลยปกติถ้ามันมี มาเลย์วันอังคารเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะไม่รู้กันหรอกนะต้องเป็นคนที่แบบสนใจหวยมาเลย์จริงๆหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับถึงจะรู้ว่ามันมีมาเลย์วันอังคารนะครับผม แต่นั้นรู้สึกเดือนหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งประมาณนั้นละมั้ง ถ้าแอดแทนจำไม่ผิดนะครับ เมื่อวานนะครับผลออก 97150 นะ มาเลย์วันอังคารเนี่ยเลขจะไม่เขาเรียกอะไรวะมันจะโยงมาวันพุธเนาะ เด่นวันนี้นะครับเด่น มาเลย์นะครับ09ครับ มากับ1468เนาะ เอาคงที่มาจับด้วยนะครับคงที่ที่แอดแทนลงไปนะครับ0มา09ครับ01 04 06นะครับ08เนาะ9มา91ครับ94 96 98หลักร้อยมาเลย์นะครับวันพุธ105ครับ509นะครับ501 504 506 508 591ครับ594 596แล้วก็598เน้นนะครับเน้นไปที่ศูนย์วันนี้เน้นศูนย์หมดเลย ฮานอยลาวนี่ออกศูนย์แนวศูนย์หมดเลยนะฮะ09นะครับ01 04 509 501 504นะครับ เอาเป็นว่าเย็นนี้ก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับแนวทางหวยมาเลย์ วันพุธที่ 27 กรกฎาคมครับโชคดีครับ